หนึ่งชีวิตกับหนึ่งการเดินทาง บางทีความสำเร็จที่เราคิดว่า มันจะเกิดขึ้นจริงเรากำหนดมันได้ มันอาจจะไม่เป็น หรือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาตมาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ เพราะว่า เราลองคิดดูนะเรื่องการของการสร้างบ้าน การสร้างบ้านการสร้างที่พักอาศัย ระดับนายช่างทั้งหลายเวลาจะสร้างบ้านเขาต้องเขียน แบบแปลนพิมพ์เขียวก่อน แบบแปลนพิมพ์เขียวหมายถึงว่าคุณต้องมี คำนวณทุกอย่างให้มันเสร็จสิ้นแล้วคุณก็จะเริ่ม ในการสร้างบ้าน ชีวิตของเราเหมือนกัน กว่าเราจะได้ ลงมาจุติ ลงมาเกิด เป็นคนจน เป็นคนรวย เป็นคนที่มีสมองปัญญาดีเป็นคนที่มีความคิด หรือว่าเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะคิดอะไรออกต้องเป็น คนรับใช้ หรือว่าในทางธรรมะคุณจะได้เป็นพระ คุณจะได้เป็นโจรคุณจะได้เป็นเจ้าอาวาสคุณจะได้เป็นอะไรก็ตามแต่นี่แหละเรียกว่า วิถีชีวิต และทีนี้ก็จะมีคำที่คล้องเข้าไปว่า ชีวิตคนเราสามารถกำหนดได้เพราะว่าตัวเราเองเป็นผู้กำหนด เรื่องราวเหล่านี้มันจะ ซ้อนภพซ้อนชาติซ้อนความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะ ทำไมเราต้องมาเจอสิ่งนี้ ทำไมเราต้องไปเจอสิ่งนั้น ทำไมเหตุการณ์ นั้นจึงเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าเราไปทำกรรมอะไรเอาไว้ อุปมาดังว่า บุคคลที่ ฆ่าสัตว์ เข่นฆ่าชีวิตผู้อื่น และทำไมเขาต้องได้โดนผู้อื่นตามฆ่า มันเป็นวิถีของกรรมหรือว่ากรรมตามทันหรือว่า จิตนะ ลองฟังคำนี้ดีๆนะฟังว่า บุคคลที่ยิงธนูใส่กวางตัวหนึ่ง บุคคลนั้น จะมีจิตที่คิดว่า มันจะสนุกสนานเมื่อถูกยิงมันสนุกสนานเมื่อเห็นธนูทิ่มลงไปที่เนื้อของกวางทิ่มลงไปที่ตัวของกวางเขาจะรู้สึกว่ามีความสุขที่ธนูมันทิ่มลงไปในตัวกวางให้กวางตาย แล้วกวางตอนนั้นก็จะมองว่าบุคคลคนนี้ทำร้ายเราบุคคลคนนี้ทำร้ายเราการทำร้ายทำลายการเข่นฆ่า เมื่อบุคคลที่ยิงกวาง หมดชีวิตไป จิตที่บอกว่าการถูกยิงมันสะใจมันชอบใจนะ แต่ว่าความถูก ความผิด บาปบุญคุณโทษ จิตจะไม่มีสิ่งนี้ จิตจะมีแค่ว่าสิ่งใดที่คุณทำบ่อยๆ สิ่งใดที่คุณกระทำบ่อยๆ สิ่งนั้นเรียกว่าคุณชอบ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการนำไปเกิดนำไปจุติในภพต่อไป เมื่อจิตกวางมองบุคคลที่ยิงเขา เขาก็จะบันทึกเรื่องราวเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้นความอะไรก็ตามแต่ มันก็จะวิเคราะห์เอาไว้ จิตบุคคลนั้นที่ทำแล้วก็จะชื่นชอบในการถูกยิง เขาก็จะไปจุติไปเกิด เป็นกวาง แล้วก็ต้องถูกกระทำแบบนั้น ทีนี้ถ้าหันมามองเราเหมือนกัน บุคคลที่ทำไมเราพยายามอ่านหนังสืออยู่พยายามทำนู้นทำนี่เหมือนจะได้ในสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่ว่า มันไม่ได้ มันก็จะมีพ่วงพันไปจนถึงว่าครั้งหนึ่ง เราเคย ลบหลู่ดูหมิ่นตัวอักษรครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนเอาไว้ทำให้เราไม่สามารถที่จะจดจำหนังสืออักขระไม่แตกฉานในสิ่งสิ่งนั้นได้ หรือว่าเกิดมาเช่นนี้ ไม่สามารถที่จะมีความรู้อยู่กับบุคคลอื่นที่มีความรู้ได้ หรือว่ามีความรู้อยู่แต่ไม่สามารถที่จะทิ่มแทงตัวเองให้เกิดขึ้นไปสู่ที่สูงได้ นี่เป็นเหตุและปัจจัย ที่ทำให้เราต้องเป็นเช่นนั้น เรียกว่า ผลของวิบากกรรมหรือว่าเรากระทำเอาไว้แล้ว ทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่า แล้ว ชีวิตเป็นของเรา เราต้องทำได้ แล้วก็จะมีแล้วซ้อนแล้วซ้อนแล้ว แล้วเราจะคิดได้ เพราะว่าเราก็มีวิบากจิตที่มันซ้อนในความดีซ้อนในความดีเข้ามา ให้ปัจจุบันนี้เราต้องเป็นคน คิดได้ว่าควรทำสิ่งใดสิ่งใด แต่ว่า ทำเมื่อวานเหมือนทำกับข้าวตอนเช้าก็จะมา กินตอนเที่ยงทำตอนเที่ยงแล้วก็จะกินมื้อต่อๆไป ไม่สามารถทำตอนนั้นกินตอนนั้นได้ มันก็ค่อยๆแสดงผลเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบเป็นวงเป็นวงไป เมื่อพูดเช่นนี้แล้ว ทีนี้ก็จะถามว่า ชีวิตนี้ ความสำเร็จนี้ เราสามารถที่จะกำหนดได้ไหม ถ้าเราลองมีสติ วิเคราะห์ มองตนเอง อย่าส่งจิตออกนอก เราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว เราทุกคนมีความดีมีความมุ่งมั่นที่มันจะทำดีในตัวจุดเล็กๆ พยายามมองตัวเอง อย่าเพิ่งส่งใจออกไปภายนอก อย่าเพิ่งไป สนใจว่ามันจะได้เพราะสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มองตัวเองว่า จริงๆเราสร้างอะไรมาบ้าง ทุกคนไม่ได้เกิดมาแค่ชาติที่แล้วชาติเดียว ทุกคนเคยเป็นกษัตริย์ เคยเป็นโจร เคยเป็นผู้หญิง เคยเป็นผู้ชาย แล้วก็สร้างความดีเอาไว้มากมาย แต่ที่เกิดขึ้นมาในชาตินี้เพราะว่ามันเป็นกรรมที่ต่อเนื่องใน ไม่กี่ภพกี่ชาติที่ผ่านมาเท่านั้นก็แสดงผลในชาตินี้ แสดงว่าในจิตเราแล้วมันมีสิ่งดีๆอีกมากมาย เหมือนกับว่าทำไมบุคคลที่ บรรลุธรรมแล้วท่านสามารถที่จะระลึกชาติได้หลายชาติ10ชาติ100ชาติ1,000ชาติเพราะว่าสิ่งที่ท่านสะสมเอาไว้เราเหมือนกันสิ่งที่สะสมเอาไว้ในจิต ถ้า พูดในทางวิทยาศาสตร์ว่า แล้วมันจะเป็นจริงหรือเปล่าที่คุณพูดว่ามันสามารถกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาแล้ว แล้วมันจะลึกได้จริงหรือเปล่า เราลอง ดูว่า วันที่เราเกิด เมื่อ10ปีที่แล้วเมื่อ20ปีหรือ30ปี40ปี50ปีที่แล้วเราจำเรื่องราวของวันที่5ของตอนอายุ5ขวบได้ไหมเราจำไม่ได้เราจำอายุเรื่องราวของวันที่18ของอายุตอน20ปีได้ไหมเราจำวันที่30ของอายุ30ปีได้ไหมทำไมถึงจำไม่ได้ทั้งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าเมื่อวานที่ผ่านมา2อาทิตย์ที่แล้วเราจำได้ว่าเราทำอะไรเมื่อตอน3 โมงเย็น เราจำได้ไหมนี่แหละเขาเรียกว่าเมื่อเรามีสติอยู่กับตัว เป็นที่มาของสมาธิ เมื่อเรามีสมาธิเมื่อเราการฝึกฝนอยู่กับตัวนิ่งเป็นผู้นิ่งสงบเราจะค่อยๆจำเรื่องราวที่ผ่านมา2นาทีจำเรื่องราวที่ผ่านมา1ชั่วโมงจำเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อวานตอนเช้า เมื่อวานตอนบ่ายจำเรื่องราวของวันวันก่อนขึ้นมามันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วทีนี้เกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนที่มันค่อยๆจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างมันจะค่อยๆจำได้ แต่ก็มีผลซ้อนไปอีกว่าที่จำไม่ได้เพราะสิ่งใด เพราะการลบหลู่การดูหมิ่นการเผาตำราอะไรต่างๆที่เป็นวิบากกรรมที่ต้องมาพ่วงพันจิตให้เราต้องหมกมุ่นให้ต้องวิปลาสในการจำต้อง ไม่มีสมาธิที่ยืนยาวมีแค่สมาธิสั้นเขาว่านะแล้วจะทำยังไงนะนี่แหละที่มาของคำว่าขอขมากรรมขอขมาครูบาอาจารย์ หากเราไม่เจอครูบาอาจารย์ที่เราลบหลู่ดูหมิ่นเอาไว้ก็ขอขมาครูบาอาจารย์ต่อหน้า พุทธองค์ปฏิมากรให้ท่านเป็นประธานสิ่งนี้จะช่วยให้เราเป็นผู้ที่มีความนิ่งของสติปัญญาความนิ่งความไม่กระเพื่อมเท่าไหร่ ทุกอย่างมันจะค่อยๆ จางออก เหมือนที่เราขับรถไปแล้วก็ส่องไฟเปิดไฟสว่างอย่าง แสงสว่างมองเห็นหมดแต่บังเอิญ มีหมอกที่บังหน้ารถ มีเมฆที่เคลิ้มบังหน้ารถมีขุ่นมีโคลนอะไรตามแต่นั่นแหละคือวิบากที่ปิดบังเราอยู่ เมื่อเรากระทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะค่อยๆปัดออก ปัดออกทำให้เรา เห็นในสิ่งที่ควรเห็นทำให้เราจะได้มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยจากสิ่งที่ไกลกันไปก็จะใกล้เข้ามาจะใกล้เข้ามา เมื่อบุคคลคนหนึ่ง ที่กระทำแล้วซึ่งบารมีที่เต็มแล้วก็ ไม่สามารถที่มีใครจะขัดขวางเราได้แม้จะขัดขวางคนเหล่านั้นก็จะเศร้าหมองโดยเองหลวงปู่เคยบอกว่าถ้าทำสิ่งใดที่มันเต็มบารมีแล้วแม้ว่าเทวดาจะมาขัดขวางเทวดาก็จะเศร้าหมองจะมีแต่เทวดาที่ส่งเสริมเราให้มัน บรรลุ ในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้น วันนี้เราจง นิ่งแล้วก็มองตัวเอง พยายาม อย่าคิดว่า คนคนนี้ทำกับเราในสิ่งที่เขาทำกับเราเราทำกับเขามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มีที่ไปมันมีที่มาจิตเราที่เป็นคน ขี้บ่นขี้ระแวงขี้ฟ้องขี้อิจฉาริษยาเนี่ย พยายามเอามันออกซะ ของเน่าๆเหม็นๆหลวงปู่เคยบอกว่ารู้ไหมในกายของเธอเนี่ยมีอะไรบ้างในกายของเธอมีแต่อุจจาระหรือว่ามีแต่ขี้ขี้อะไรหลวงปู่ ขี้หลง ขี้ลืม ขี้โมโหขี้ใจน้อย แม้แต่ร่างกายของเธอเพียงไม่อาบน้ำมาเดียวมันก็เหม็นแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีสิ่งใดดีเท่าไหร่หรอก เธอควรที่จะ ดูตัวเอง วิจัยตัวเองแล้วอย่ายึดติดกับมันมากพยายามบอกว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในฐานะสิ่งใดฐานะอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เราจะพบว่า แสงสว่าง ในจิต มันมีตลอดมันเป็นนิรันดร์ แต่แสงสว่างของทางโลกมันมีขึ้นมีลงก็เพียงเท่านั้น แค่นี้แหละ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงรู้ไว้ว่า เส้นชัยมีให้เสมอ แล้วก็เป็นสากลทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ บรรลุได้เช่นกัน